สวัสดีครับนัทเช้านี้นะฮะวันนี้เรามาคุยกันเรื่อง ห้า คริปโต hack ที่ใหญ่ที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ปีนี้เรียกว่าหนักเหมือนกันเนาะถ้าเทียบกับปีที่แล้ว สอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราโดนไปทั้งหมด สองพัน ล้านดอลลาร์หรือประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาท ส่วนปีนี้เราโดนเพิ่มขึ้นมาครึ่งหนึ่ง หรือ สามพัน ล้านดอลลาร์ประมาณ หนึ่งแสนห้าพัน ล้านบาทนะครับวันนี้นะจะเอาห้า ห้าโปรเจกต์ที่โดนรุนแรงที่สุดของปีนี้มาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนจะไปงั้นนัทขอเพื่อนๆไลค์ Subscribe แล้วคอมเมนต์หน่อยว่า อยากให้อยากฟังว่าปีหน้าเนี่ยมันจะหนักหรือจะเบากว่านี้นะในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับคอมเมนต์กันหน่อยเนาะนะครับ อ่ะป่ะเดี๋ยวเราไปกันที่ โปรเจกต์แรกกันคือ Beanstalk นะครับ Beanstalk Farm นะฮะโดนไปทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ล้านดอลลาร์หรือประมาณ หกพันสามร้อย ล้านบาทนะครับ คือ DeFi Project เนี่ยเขามี ดาว ก็คือว่าถ้าใครอยากโหวตอะไรอยากให้เกิดขึ้นอ่ะเสนอไปได้นะครับ แล้วจะผ่านก็ต่อเมื่อคนเอาโทเค็น Bean ไปโหวต โจรก็เลยเสนอไปว่างั้นโอนเงินในคลังทั้งหมดมาให้เขาหน่อยกระเป๋าเขานะครับ แล้วโจรก็เลยไปกู้แบบ flash loan flash loan คือการกู้แบบไม่มีหลักค้ำประกันนะ กู้เร็วๆแล้วคืนเร็วๆเนี่ย Bean มาทั้งหมดแล้วก็มาโหวตให้ตัวเองแล้วก็ผ่าน แล้วก็เงินก็ส่งไปนะฮะได้ไปทั้งหมด หกพันสามร้อย ล้านบาทนะครับ รุนแรงเหมือนกันนะครับ อันที่สองนะครับเป็นของ Nomad Nomad โดนไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์หรือประมาณ หกพันหกร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับ เกิดขึ้น เจ็ด สิงหาคมปี หกสิบห้า นะครับ Nomad เป็น bridge เนาะเป็นสะพานระหว่าง Ethereum กับ Avalanche กับ Moonbeam แล้วก็อื่นๆเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาอัปเดตระบบพลาดครับทำให้ใครก็ตามสามารถไปถอนเงินได้ ฉะนั้นมีกว่า สามร้อย กระเป๋าที่รุดเข้าไปถอนเงินในใน Nomad นะครับ ก็เสียหายไปเนี่ย หกพันหกร้อยห้าสิบ ล้าน แต่ว่ามีคนดีอยู่ประมาณ สอง ยี่สิบสอง ล้านดอลลาร์ที่คืนเงินนะนะครับ แต่ก็ยังเสียหายเยอะอยู่ดีนะครับ อันดับต่อไปอันที่สาม นะครับ คือ Wormhole Wormhole นี่ของ Solana ครับ Wormhole ก็คือการส่งระหว่าง Solana ไป อี ที เอท ไป Solana มีส่ง NFT ด้วยนะนะครับเขาโดนไปทั้งหมด สามร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท เยอะเหมือนกันเนาะนะครับ แต่ว่า ความเจ๋งคือสุดท้ายอ่ะเขา recover หมดนะ คือ Jump Crypto กับ partner เขาอ่ะเอาเงินมาโปะหมดนะครับเขาโดนได้ยังไงเขาโดนคือโจรเนี่ยฮะเขาทำการในที่ที่เข้าใจนะ ก็คือโจรทำการเอาอ่า wrap อี ที อะไรสักอย่างเนี่ยมาหลอกแล้วก็แลกเป็น อี ที ออกมาโดนไปทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่น Ethereum ครับ หรือประมาณนี่แหละ สามร้อยสิบห้า ล้านดอลลาร์นะฮะ แต่ว่าเอาเงินมาโปะขึ้นหมดนะ เจ๋งปะล่ะ อันดับที่สองคือใคร ftx ครับ ftx โดนไป สี่ร้อย ล้านดอลลาร์นะฮะ คือโดนไม่นานหลังจากที่ถูกฟ้องล้มละลายเลยช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ มันมีด้วยนะ มีเหตุ มีเหตุโดน hack ด้วยนะครับ ซึ่งจอห์นเวเดอร์เตอร์หรือเป็น ซี อี โอ คนใหม่ของทาง ftx เขาบอกว่าเขาไปตรวจสอบแล้ว การรักษาความปลอดภัยของ private key มันน้อยมากก็ไม่แปลกที่โดนนะครับ และอันนี้เขาบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับบาฮามาสอะไรต่างๆนานานี่คือ โดนส่งออกไปเลยนะครับ อันดับที่หนึ่งใคร ronin นะครับ หรือ Axie Infinity ที่เราเล่นกันนั่นแหละ โดนไป หกร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ หรือ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ ronin พลาดเรียกว่าตกม้าตายง่ายเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาเจอ phishing email หรือ email scam เข้ามาแหละ จนโจรสามารถเลาะเข้าไปจนได้ private key แล้วก็ได้เข้าไปควบคุม validator node นะครับ เพราะว่าการที่เขาจะถอนเงินเยอะๆอย่างนั้นอ่ะเขาต้องมีมันเหมือน multi-sig wallet อะ multi-sig ก็คือแทนที่จะอนุมัติหนึ่งคนต้องอนุมัติหลายคน โจรก็เลยไปควบคุม node เพื่อให้อนุมัติเป็นส่วนมากแล้วก็ได้เงินไปนั่นเองนะฮะ มันยังมีอื่นๆอีกนะ ที่นัดจะไม่ลงรายละเอียดละกันนะครับ อย่าง Mango Market สี่พัน ล้านดอลลาร์นะโดน hack นะครับ บี เอ็น บี Token ของ Binance เราเนี่ยแหละ โดนไป สี่พันสองร้อย ล้านดอลลาร์ Horizon นะครับ สามพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ แล้วก็เอ้ยโทษที สามพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ แล้วก็ Qubit อยู่ที่ สองพันแปดร้อย ล้านบาทนะครับนามสกุลผิด Binance อยู่อยู่อยู่ที่ สี่พันสองร้อย ล้านบาทนะนะครับ ก็ ถ้าเรามาทวน ห้า อันดับนะ Beanstalk อันดับ ห้า นะครับ หกพันสามร้อย ล้านบาท Nomad อันดับ สี่ หกพันหกร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับอ่า Wormhole อันดับ สาม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท แล้วก็ทาง ftx หนึ่ง อ่ะ ftx หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท แล้วก็อันดับหนึ่งก็คือ ronin นะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ เพื่อนๆว่าปีหน้าจะดีขึ้น หรือจะหนักกว่านี้ คอมเมนต์บอกนัดหน่อยละกันนะครับ วันนี้นะมาฝากแค่นี้นะ ข้อมูลนี้นะได้มาจากทาง The Block Crypto นะ ก็ทำมาได้ค่อนข้างดีมากเลยเอามาแชร์กันนะครับผม แล้วก็นัดมีล่าสุดนัดมีคุยกับทาง Gangster All Star กับ Dulander ไว้นะครับ ใครสนใจโปรเจกต์ เอ็น เอฟ ที พวกนี้อยากให้ไปฟังกัน เขาตั้งใจทำเหมือนกันนะ โปรเจกต์น่าสนใจเดี๋ยวลองไปฟังกันวันนี้หมดแค่นี้ครับ สวัสดีครับ